เฮ้ยมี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 
หนึ่งเด้หนึ่งเด้
มีใกล้ๆเราตัวหนึ่ง เฮ้ยมังกรสวย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหทำไมมัน เฮ้ยมีคนนะมีคนนะเห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่านั่นน่ะ มีคนมีคนมีคน เอาตัวนี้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  โดน
โดน
น็อกหนึ่ง
เนาะ เพื่อนมันหาย ต้นไม้พี่
ต้นไม้ไหนอ่ะเอาให้ละ
Marks. Super airdrop. Spotted enemy.
ตาย โอ้ยสะใจว่ะ ตรงโน้นตรง E ตรง E ตรง E เฮ้ยมีคนมีคนตรงนั้นมีคน มันยิงเรามันยิงเรามันยิงเรา หุ่นยนต์หุ่นยนต์ เอาคนก่อนแล้วกัน เอาคนก่อนเอาคนก่อนเอาคนก่อน คนอยู่ในนี้ เฮ้ยยิงยิงหุ่นยนต์ดิยิงหุ่นยนต์ดิ เฮ้ย อาร์ พี จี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  ยิงเลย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  อาร์ พี จี เดี๋ยวนิ่งนะนิ่งเอาเลยเอาเลยโอ้โห คนก่อนดีกว่า ไปละ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย สวย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ เอาดิ บึ้ม
ระเบิด
โคตรดื้อโคตรดุ ไหว น็อก ทีนี้น็อก
Spotted enemy.
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มันเห็นตัวนะให้มันโผล่มาก่อน
เห็นเห็นเห็น
เอาเลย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  เฮ้ยมันพุ่งมามันพุ่งมา เข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เพื่อนมันมาแล้ว น็อก ตายหมด เข้าวงเข้าวงเข้าวงเฟิร์สเราเข้าวง
พี่เห็นเห็นเห็นมันเห็นเรามั้ง
ตรงไหน
ข้างหน้า ผม
Marking target location.
ขึ้นมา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  อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าขึ้นอย่าขึ้นเห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงเราเหรอ สวย
อืม
พี่มีอีกอันหนึ่งอะ มีไอ้ลูกลูกกลมๆอีกอันหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวเราเล่นหินทรายแล้วกัน อุ้ยโอ้โหมันติด ไม่มีใครบิน
ใครบินอ่ะ
เฮ้ยมันยิงกันเองมันยิงกันเองเข้าเลยเข้าเลยเฟิร์สเข้าเลย มันยิงกันเอง หินหิน
หลังหิน
หินสองสี่ศูนย์หินสองสี่ศูนย์ก็มี หินสองสี่ศูนย์ เฮ้ยเฟิร์สอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บ้านก็มี เจ็บดีเจ็บดีบ้านบ้านเจ็บบ้านเจ็บ ที่เดียว เพิ่งนะค่อยๆเล่น เฮ้ยบ้านบ้านขวาบ้านขวา
เห็นในบ้านแล้ว
บ้านขวา
ผมวาร์ปนะ
วับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปฉลาม อุ้ยออกดิ What the fuck มันไม่ออกอ่ะเฟิร์สตรงนี้ตรงนี้สวยสวยสวยเข้าบ้านก่อนอุ้ยอุ้ยเล่นเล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 ยไม่ไม่ต้องซ้ำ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  เติมกระสุนเติมกระสุน เติมเอ้ยเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเติมเลือดเติมเลือด เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
แม่งออกน้ำไม่ได้ หัวร้อนเลย <laughs> กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ
อืมเลย